สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็ในคลิปนี้ค่ะ แอดก็ได้รวบรวม แนวทางเลขเด็ดสำนักดัง มาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะคะ ได้รับชมกันเช่นเคยเลย ไม่ว่าจะเป็นชุดผลงานเด่นบนนะคะของหลวงปู่ชัยค่ะ ท้าวพันศักดิ์ปักหลักสิบล่างนะคะ นิตยสารลาภลอยค่ะ แม่ทำเนียนลอตเตอรี่ แล้วก็ยังมีสำนักอื่นๆเพิ่มเติมอีกมากมายเลย เดี๋ยวเราลองไปรับชมกันนะคะว่าจะมีสำนักอะไรกันอีกบ้าง ก่อนอื่นค่ะ ทั้งช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทั้งช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทั้งช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ เรามาดูชุดของปักหลักสิบล่างกันก่อนเลยนะคะ อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาที่ให้มา ก็พลาดไปหลุดไปนะคะ สลากออก 17 ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ ปักหลักสิบล่างของเขาให้มา 3 ตัวเหมือนเดิมนะคะ ก็จะมีเลข 3 เลข 6 แล้วก็เลข 0จริงๆของเขาอันนี้ก็มีบางงวดนะคะ ที่หลุดไปหลักหน่วยบ้างเนาะ ใครชื่นชอบก็มาแคปเก็บไว้เป็นข้อมูลได้เลย ไม่ชอบก็ผ่านได้เลยค่ะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ผลงานต่อมาจะเป็นปฏิทินหลักสิบนะคะของแอดมินเจม แนวทางงวดที่ผ่านมาของเขาอันนี้ก็พลาดไปหลุดไปนะคะ หลักสิบออกเป็นเลข1ทั้งเลขบนแล้วก็เลขล่างเลยเนาะ ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ วันที่ 16 พฤษภาคม ของเขาก็ให้เลข 9 เลข 5 เลข 0 แล้วก็เลข 8 ก็ใครชื่นชอบแคปเก็บไว้เป็นข้อมูลได้เลยนะคะ เขาให้แนวทางถึงงวดวันที่ 1 มิถุนาเลยเนาะ แอดก็ขอบคุณของแอดมินเจมด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นของเลขเก็บตก ผลงานแนวทางงวดที่ผ่านมาอันนี้ก็พลาดไปหลุดไปเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ของเขาก็ให้เลข7เลข2แล้วก็เลข9ของเขาไม่ได้ระบุพิกัดมาเหมือนกันนะคะว่าข้อมูลชุดบนหรือชุดล่างแอดก็ขอบคุณของเลขเก็บตกด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นเด่นบนของหลวงปู่ชัยนะคะอันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วของเขาให้มาค่ะเลข6ให้มาก็เข้าไปเนาะสลากออก116ส่วนแนวทางงวดนี้เด่นบนของหลวงปู่ชัยให้เลข8ส่วนข้อมูลชุดอื่นๆแอดยังไม่เจอเดี๋ยวถ้าเจอจะนำมาแบ่งปันให้เพิ่มเติมทีหลังแอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ผลงานต่อมาค่ะจะเป็นของนิตยสารลาภลอย อันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วที่ให้มานะคะจริงๆชุดบนอันนี้ให้มาเป็น17แต่ไปออกชุดล่างก็ถือว่าพลาดไปหลุดไปเนาะ ส่วนแนวทางงวดนี้เรามาตามกันต่อเลยนะคะเรามาดูข้อมูลชุดบนกันก่อน หลัก10ของเขาจะเน้นไปที่เลข0กับเลข5ตัวเจาะจะมี04 54 02 07 03 53 57แล้วก็52ชุด3ตัวจะให้402แล้วก็452ค่ะ ส่วนข้อมูลชุดล่างหลัก10จะเน้นไปที่เลข8กับเลข2ตัวเจาะจะมี86 26 87 85 89 29 25แล้วก็27ของเขาก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะแอดก็ขอบคุณของนิตยสารลาภลอยด้วยค่ะ ชุดผลงานต่อมาจะเป็น10บนของแอดชาวโรดแนวทางงวดนี้ให้มา6ตัวก็จะมีเลข6เลข8เลข0เลข7เลข9แล้วก็เลข1ต่อมาจะเป็นหน่วยล่างของเขาแนวทางงวดนี้ให้มา3ตัวก็จะมีเลข5เลข6แล้วก็เลข7ใครชื่นชอบอยู่ก็มาแคปเก็บไว้เป็นข้อมูลได้เลยแอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นของเลขเจาะใจลุงหวัง อันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วที่ให้มานะคะ อันนี้เลข7ก็ เลขเด่นก็เข้าไปนะคะ แต่ตัวเจาะก็พลาดไปหลุดไปเนาะ ส่วนผลงานแนวทางงวดนี้ค่ะ เลขเด่นของลุงหวังให้เลข5เลขรองให้เลข9เจาะข้อมูล2ตัวจะมี52 53 57 59 92 93 97 98ชุด3ตัวจะให้259นะคะ ของลุงหว่างก็เลขเด่นกับเลขรองก็เข้าดีเดินดีอยู่นะคะ แต่ตัวเจาะก็นานๆเข้าทีค่ะ ใครชื่นชอบก็มาแคปเก็บไว้ได้เลย แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นของท้าวพันศักดิ์ อันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วของเขาที่ให้มา ก็พลาดไปหลุดไปนะคะ ไม่เป็นไรเนาะ แนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะ ส่วนแนวทางงวดนี้เรามาตามกันต่อเลยนะคะ FC ท่านใดที่ชื่นชอบ เลขเด่นของเขาก็จะให้เลข9กับเลข2เจาะข้อมูลชุด3ตัวก็จะให้293 792 879 732 938 309 790 089แล้วก็2 แล้วก็298นะคะ ส่วนเจาะข้อมูล2ตัวก็จะมี29 23 27 28 20 93 90 97 98แล้วก็99ตัวเน้นของเขาก็จะมีปากกาวงกลมอยู่นะคะ จริงๆตัวเลขของเขาค่อนข้างเล็กไปอยู่เหมือนกันเนาะ อันนี้แอดก็พยายามขยายให้นะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นชุดสรุปตัวเน้นของเขานะคะ ก็ชุดบนจะเน้นไปที่เลข9ค่ะ ชุด2ตัวจะให้92 3ตัวจะให้392ส่วนข้อมูลชุดล่างเลขเด่นให้เลข2ตัวเจาะจะมี29กับ23นะคะ อาจารย์เขาลงข้อมูลให้เลย แอดเจอก็เลยนำมาแบ่งปันให้ ขอบคุณของท้าวพันศักดิ์ด้วยนะคะ ชุดผลงานต่อมาก็จะเป็นของแม่ทำเนียนลอตเตอรี่ อันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วของเขา10เลขเด็ดเลขดังให้มาก็พลาดไปหลุดไปนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้10เลขเด็ดเลขดังของเขาก็จะให้19 92 28 72 46 45 25 05 10 แล้วก็ 22 ค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเลขดังต่างๆนะคะ ชื่นชอบตัวเลขคู่ไหนยังไงก็อย่าลืมหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของเราติดกันไว้นะคะ แอดก็ขอบคุณของแม่ทำเนียนลอตเตอรี่ด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลชุดนี้ที่แอดนำมาแบ่งปันให้ ต้องการข้อมูลสำนักไหนเพิ่มเติมก็เมนพูดคุยไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ เดี๋ยวถ้าแอดเจอจะนำมาแบ่งปันให้ ส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ